ตอนนี้ผมอยู่กับนักฟุตบอลเลือดเนื้อเชื้อไขของชาวสุพรรณบุรีนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าทุกคนชอบเรียกเขาว่าน้าเทิดน้าเทิดแต่ดูจริงหนุ่มกว่าที่เรียกเยอะเลยครับ
เขาเรียกน้าไม่สัมภาษณ์เขาเรียกพี่สัมภาษณ์
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เทิดครับ
ครับผม
อยากถามก่อนพี่เทิดช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงว่าเป็นคนสุพรรณนี่ตำบลอะไรอำเภออะไร
ผมเป็นคนตำบลย่านยาวครับ
ครับผม
แล้วก็อยู่อำเภอสามชุกครับ
โอ้สามทุ่มนี่เองฮะ
ครับผม
ตรงตลาดนะครับ
ไม่ตรงตลาดครับตรงโรงเรียนวัดบางขวากครับ
อ๋อครับผมครับแล้วน้าเทิดนี่เล่นบอลตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับผม โอ้ตั้งแต่เด็กๆครับ7-8
อุ้ย
ขวบ
พูดผิดพี่เทิด
เออ
<laughs> พี่เทิด7-8
ดีครับ
ขวบใช่ไหม
ครับผม
ได้รับใช้สุพรรณบุรีก็หลายแมตช์ใช่ไหมฮะ
ก็เมื่อก่อนสมัยเกือบจะ20 ปีแล้วมั้งกีฬาแห่งชาติที่มาเล่นที่
อย่าบอกที่20 ปีแล้วแก่เนี่ย
นานแล้วนะ เพราะสุพรรณขึ้นมาเล่นไทยลีกปีนี้เองก็
ครับผมใช่ครับ
เรียกกีฬาแห่งชาติมาครับผมแล้ว
ครับผม ภูมิใจไหมครับ
ก็ภูมิใจครับเพราะว่าได้เล่นบ้านแล้วก็ปีนั้นได้แชมป์ด้วยก็ภูมิใจครับ
ครับ แล้ววันนี้นะได้ลงไหมครับเนี่ย
ก็อาจจะไม่ได้ลงให้เด็กๆลงครับ
อ๋อให้เด็กๆลงเพราะตอนนี้เริ่มผันตัวเองนะ
ครับ ครับครับผม
เพราะว่าเห็นบอกว่าอนาคตนะตอนนี้เริ่ม train อะไรฮะ B license C license หรือยังครับ
ครับ ครับก็เทแล้วครับ
ครับผมอนาคตก็จะผันตัวเองไปสู่ในการเป็นโค้ชแน่นอน
ครับก็จะมองไปทางนั้นครับ
ครับ หวังไหมฮะว่าจะมาคุมทีมสุพรรณบุรีครับ
ก็มันเป็นเรื่องอนาคตครับ
ครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ก็อยากขอบคุณน้าเทิดมากเอ้ยพี่เทิดตายแล้วลงอีกแล้ว
ได้ครับได้
แต่ยังจะรู้จริงๆว่าใครตั้งครับสมญานามเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้ครับใครอยากตั้งก็ตั้งครับผมตอบไม่หมดแหละ
ยังไงอยากให้ฝากกับแฟนบอลนิดนึงครับ
ก็
ฝั่งนู้นนะที่เรามาเชียร์กันมากมาย
ฝั่งนู้นมาเชียร์ฝั่งนี้มาเชียร์ก็ขอให้มาเชียร์สุพรรณด้วยกันครับบอลไทยจะได้เจริญครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่เทิดครับ
ครับผม นะ